สวัสดีค่ะ วันนี้ลิต้าพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โครงการ Xim Rama 3 - สุขสวัสดิ์เป็นคอนโด high-rise สูง 38 ชั้น 1 อาคาร 730 ยูนิต เป็นคอนโดวิวบางกระเจ้า ซึ่งใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เพียง 150 เมตรเท่านั้นค่ะ ไปดูห้อง type แรกกันเลยค่ะ One Bedroom Extra Loft เข้ามาก็จะเจอกับครัวเป็นอย่างแรกนะคะ ใครที่ชอบทำครัวนะคะ เขาจัดตู้ built-in ไว้ให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ แล้วก็ยังมีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะ ฉากกั้นระหว่างห้องครัวแล้วก็ living room เขาก็แถมมาให้ด้วยค่ะ จุดไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะ คือเพดานสูงถึง 4.95 เมตร บอกเลยว่าสูงโปร่งมากๆค่ะ จะอยู่ 2-3 คนนี่ก็สบายๆเลยนะคะ ด้านบนไม่พอนะคะ เขายังแถม walk-in closet มาให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ บ้านไหนเสื้อผ้าเยอะก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ที่เก็บเยอะมาก และส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เขาก็แถมมาให้ด้วย ในทุกๆมุมก็คือเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ กระจกก็คือบานใหญ่เหมาะสำหรับสาวๆมาก หรือใครอยากปิดที่กั้นตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ มุมนี้สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นได้ หรือแม้กระทั่งระเบียงนะคะ บอกเลยกว้างมาก สามารถนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนได้แบบชิลๆเลยค่ะ ห้อง Type 2 นะคะ One Bedroom Simplex แอบกระซิบว่าห้องนี้นะคะ เป็น Type ที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ เข้ามาเจอกับครัวให้ตู้ built-in มาแบบจัดเต็ม แล้วก็ให้ฉากกั้นนี้มาด้วย เข้ามาสู่ living room นะคะ จะอยู่ 1-2 คนก็อยู่ได้สบายๆเลยค่ะ ไปดูห้องนอนกันบ้างนะคะ
ลืมบอกไปค่ะว่าในทุกห้องนะคะ เขาให้ฐานเตียงมาด้วย ซึ่งเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของได้ สามารถใส่กระเป๋าลาก 20 นิ้วได้แบบชิลๆเลยค่ะ
โต๊ะเครื่องแป้งสำหรับสาวๆ ตรงนี้เขาก็แถมมาให้ด้วย
One bedroom เพดานสูง 2.7 เมตร บอกเลยว่าสูงโปร่งมากๆ
ใครที่ของเยอะนะคะ บนตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถใส่ของได้อีกนะ ไม่ต้องกลัว
มาดูห้องอีก type หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เป็น one bedroom mix ห้อง type นี้นะคะ จะเป็นครัวแบบเปิดค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้แบบกว้างขวางเลยค่ะ
ใครชอบทำครัวนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่ว่าจะตู้หรือซิงค์เขาก็จัด built-in มาให้เหมือนเดิมนะคะ พาไปดู living room กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กได้อีกห้องนึงเลยค่ะ หรือใครอยากทำเป็นห้อง entertainment หรือห้องทำงานก็สามารถทำได้นะคะ วางได้แบบสบายๆเลยค่ะ มาดูที่ห้องนอนกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าอยู่ 2 คนเนี่ยก็อยู่ได้แบบชิลๆไม่อึดอัดเลย
มีพื้นที่ในการแต่งตัวแบบนี้สาวๆต้องชอบมากๆแน่ๆเลย
ลิต้ากลายเป็นคนที่ดูตัวเล็กเลยค่ะ เพราะว่าเพดานเขาสูงโปร่งจริงๆ ขอแปะส่วนกลางชั้น 37 และ 38 ให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ ชั้น 38 เนี่ยบอกเลยว่าเห็นวิวบางกระเจ้าแล้วก็ทุกโค้งน้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะฟิตเนสหรือว่าสตูดิโอสำหรับชาวคอนเทนต์เขาก็มีให้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ หรือว่าดูที่เว็บไซต์ www.ximcondo.com วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย